ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ KNOW Name และช่องขาบานาน่าตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name และคาบานาน่านะครับ วันนี้เรามารีวิวบริการใหม่นะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูนะครับ เนื่องจากว่าถ้าทุกท่านดูช่อง KNOW Name นะ จะรู้ว่า KNOW Name เนี่ยมีการรีวิวนะครับ แล้วก็ restore รถทั้งรถเก่าทั้งรถยุโรปนะครับ รถญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากนะครับ เราพาไปถึงแหล่งเลย แต่มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ไม่สะดวกที่อยากจะเอารถของตัวเองไปทำนะครับ ดังนั้นเรามีบริการมาแล้วครับ เนื่องจากว่าเรามีทีมงานมืออาชีพนะครับทำ support ให้เราเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว ผมเป็นคนละเอียดกับสิ่งบางอย่างที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เราเลยมารีวิวนะครับ การ restore ให้ของ KNOW Name ให้ดูครับ เทปนี้เนี่ยกิเลสล้วนๆนะครับ ผมมีเจอ รถนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะ restore รถ BMW อี สี่สิบหก นะครับ เอ็ม สาม นะครับ ผมได้ภายในคันหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นภายในของ เอ็ม สาม Cabriolet สีน้ำเงิน Laguna Sea Blue ในสภาพแบบนี้ครับ คุณเห็นรูปเลย ขึ้นรูปแล้วกันนะครับ นะครับ สภาพนี้ต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูนะ แต่ต้องบอกงี้ ผมก็เลยอยากทำให้เป็นวิทยาทานให้ท่านดูนะครับ ว่าเราได้มาสภาพแบบนี้นะ เราจะ restore ภายในทั้งหมดของรถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะประกอบให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเน่าแบบนี้ตามรูปแบบนี้นะครับทำได้ไหม เรามีบริการนะครับด้วยทีมงานมืออาชีพครบหมดนะครับ ตั้งแต่ซ่อมภายในนะครับ ซ่อมเบาะ ซ่อมชิ้นพลาสติกที่หักนะครับ หรืออยากจะ restore รถทำรถนะครับ หายากๆเนี่ยบอกเราได้เลย เรามีบริการพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเริ่มต้นเป็นยังไงบ้าง ใครสนใจบริการนะครับ โทรเข้ามา booking ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ทีมงานของเรานะ เรามีพร้อมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ เริ่มต้นจะเป็นยังไงบ้าง นี่มันเริ่มจากเบาะ M นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ เอ็ม สาม นะ นี่ M แท้นะครับ หนังอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะครับ เราทำการเนี่ยหนังตอนนี้แข็งหมดแล้วนะ ตามอายุ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมบูรณะใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ของแท้ ทุกอย่าง ครบหมดเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะเริ่มต้นยังไงครับ เรามีคู่กัน เอางี้โจทย์คือผมอยากได้ เอ็ม สาม ข้างในเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินโรงงานนะ ผมมีชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะเก่า นี่มีสีเก่านะครับ นี่คือเบาะหนังแท้เขานะ แต่เนื่องจากว่าเบาะมันเก่ามากนะครับ นี่มันจะมีโค้ด มีเบอร์ข้างหลังอยู่ทั้งหมดเนี่ยนี่เป็นของหมากของเก่านะครับ เนื่องจากว่าหนังมันหมดอายุแล้ว เนี่ย มันแตกหมดแล้วนะครับ สีเดิมเนี่ยหายากอยู่แล้วนะ นี่คือแผงประตูนะครับ วิธีการเราก็คือ restore ใหม่ อันนี้คือหนังใหม่นะครับ ดูคุณภาพหนังนะ โอ้โห สีทุกอย่าง ใหม่แบบให้เทียบเก่านะครับ นี่หนังเก่านะ อ่า นี่หนังเก่านะครับ เนี่ยเทียบ สีเหมือนกันเลยนะครับ คุณภาพหนังนุ่มมาก เนื่องจากมันเป็นนัปป้านะครับ นี่นี่คือหนังเก่านะครับ จริงๆมันมีโค้ดสีด้วยนะ นี่คือโครงเก่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหายากที่สุดนะครับ ผมบอกเลย อย่างยากภายในสีน้ำเงินนะครับ พลิกแผ่นดินหาเลย เดี๋ยวมาดูครับ ว่าเขาเย็บเสร็จแล้วเป็นยังไง เสร็จแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ นี่คือสีที่เสร็จแล้ว ให้ดูกับแสง จริงๆสวยมากนะ เรามาตอนค่ำด้วยโหเห็นแสงนะครับ เนี่ย สีมันเทียบกับสีเดิมได้ แล้วก็ความนุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าเสร็จแล้วเป็นไง อันนี้จะเป็นที่นั่งข้างหลังนะ สีสวยมากเลยครับ ของแท้มากเนี่ย อายุการใช้งานเนื่องจากว่ามันอาจจะโดนอะไรแทะบ้างนะครับ คุณดูนี่ฮามาเกดอนตรงนี้หายากมากนะ แผงประตู เอ็ม สาม แท้นะครับ เนี่ยหนังเนี่ยมันมีป้ายโลโก้บอก นี่นะครับ มีป้ายโค้ดสีมันบอก หันมาดูข้างหลังนะ เนี่ยครับ แผงประตูแท้เนี่ย สีทั้งอย่างเนี่ย มันเห็นเลยนะครับว่า อี สี่หก นะครับ มี Riva Laguna Seca นะครับ Laguna Seca Blue นะครับ เนี่ยเป็นแผงตรงรุ่นของเขาเลย หาอย่างยากครับ ลำโพงหลังนะครับ เนี่ย เราให้ดูนะ สีน้ำเงิน คือสีแสงกับส่องกับไฟมันสวยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนังจริงมันหมดอายุแล้วนะ มันแข็งหมดแล้วนะครับ คือเราคุยกับช่างจริงๆ ผมอยากได้เดิมๆเลยนะ แต่เนื่องจากว่าหนังมันไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ยข้างหลัง เนี่ยโค้ดของแท้นะครับ คือจริงๆของแท้มันดีมาก คุณดูรอยข้างๆ รอยตะเข็บทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำกลับทุกอย่างมาให้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย วิธีการเขาก็คือเขาจะเอาตัวนี้มาเขียนแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเขียนแบบยังไง จะเป็นพลาสติกใต้ห้องเครื่องของ อี สี่หก นะครับ คือต้องบอกว่าเสียทุกคันนี่ วิธีการนะครับ ตัวนี้เป็นแผงของ เอ็ม สาม ตรงรุ่นเลยนะ วิธีการผมก็เลยต้องสร้างนะครับ ให้ดูก่อนนะ วิธีการเนี่ยเขาสร้างพลาสติกขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปจัดการเก็บสีอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นแผงของ เอ็ม สาม มาดูตอนสว่างๆนะครับ อันนี้แผงของ เอ็ม สาม อี สี่หก นะ สีน้ำเงิน Laguna Sea Blue นะครับ อันนี้คือจริงๆหนังอะทำความสะอาดได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเนื่องจากว่าหนังมันแข็งหมดแล้วครับเนี่ย มันมีฟองน้ำนะครับเนี่ยกดเนี่ยแทบไม่อยู่เลยครับ คือตามอายุของมันนะครับ เบาะมันก็หมดอายุฟองน้ำมันหมดแล้วนะครับ เออเนี่ย หายากมากนะครับ เนี่ย ทุกอย่างเขียนนะครับเนี่ย Laguna เห็นไหมครับ เห็นฟอนต์แล้ว Titan Shadow นะครับ อี สี่หก นะครับ นี่ หาอย่างยากนะครับผมบอกเลยว่า นี่ M นะครับเห็นสัญลักษณ์ M ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นสเปคเฉพาะ เอ็ม สาม นะครับจริงๆเรามีทั้งตัวเลยนะครับนี่เป็นเบาะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ restore นะครับ ให้เห็นก่อนนะอันนี้พี่เขาจัดการทำเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เบาะหลังนะ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นหนังหนังเดิมนะครับ มาดูกับแสงสว่างเลย คือจริงๆหนังมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะแต่เนื่องจากว่าหนังเก่านะครับมันแตกหมดแล้ว เนี่ยชิ้นพวกนี้นะครับนี่ เนี่ยชิ้นนี้เปลี่ยนให้ดูอย่างนี้เลย จัดการทำสีนะครับจริงๆถ้าดูใกล้ๆเนี่ยคือสีเดียวกันเลย แต่หนังมันให้ความนุ่ม คืนมาหมดเลยนะครับ นี่ดูอย่างนี้ดีกว่าสว่างเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยสีสวยมากนะครับ นี่คือหนังเดิมเนาะ เราเทียบเท่า หนังทุกอย่างหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเนี่ยตัวท็อปจะเป็นฮาร์มาเกดดอนนะครับเดี๋ยวเราทำการทำสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย หนังพวกนี้ก็จะเย็บเหมือนเดิม นะครับนี่หนัง ของหนังโรงงานนะครับ เก็บครบทั้งชุด อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งเนี่ยโครงก็เป็นโครงเดิมเนาะอันนี้โครงเดิมใช้ได้อยู่ไหมพี่ ใช้ได้ดีเลยเขาบอกนะครับ เนี่ยโครงเป็นโครงเดิมนะครับ เนี่ยมีโค้ดทุกอย่างมันมีเซ็นเซอร์ น่าจะเป็นเบาะอุ่นเบาะร้อนเนาะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเนี่ยเบาะอุ่นเบาะร้อนเนี่ย แล้วเราก็เนี่ยวัดไซส์หนังตามตามไซส์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ข้างในนะครับก็จัดการซ่อมพ่นสี ให้ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมารอชมครับ เนี่ยหนังทุกอย่างเขาจัดการเย็บ ตรงรุ่นเป็นชิ้นๆนะครับ มาดูครับโปรเจกต์เนี่ย เอ็ม สาม อี สี่ หก เบาะน้ำเงินเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ อัปเดตนะครับอันนี้เป็นแผงประตูนะครับเขามีการ renew หมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าหนังพวกนี้มันเป็นหนังเดิมนะเขาจัดการทำฟื้นฟูนะครับเนี่ยทุกอย่างอ่ะมีความเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยเขาฟื้นฟูให้ได้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุด อันนี้ก็เดิม นี่ครับ อันนี้คือหุ้มใหม่ เนี่ยกับเดิมนะครับ ถ้าคนดูเนี่ยสีไม่ได้ต่างนะครับนิดเดียว คือ กว่าจะได้หนึ่งชิ้นนะครับเขาจัดการเนี่ย ทำทุกอย่าง restore นะครับอย่างอันเนี้ย พยายามหุ้มจากอันเดิมนะครับเนี่ยเสียก็มีการซ่อมนะครับมันเพราะมันตามอายุหมดตามอายุแล้ว นี่เขาก็มีการอันเดิมไม่แตกนะครับ ทำให้มันเดิมที่สุดเท่าที่จะเดิมได้นะ เดี๋ยวมารอชมนะครับ อันนี้คือแผงประตูหนึ่งชิ้นนะ กว่าจะได้รถหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนังเก่านะครับ หนังมันหมดอายุแล้ว หนังมันแตกนะ เราเอา pattern ทั้งหมดนะครับ มาเขียนเป็นแบบ นี่คือหนังที่เขาเย็บมาใหม่นะครับ จริงๆสีสีเดียวกันนะ เพราะวิธีการเทียบนะครับ เขาเทียบจากหนังข้างใน บางชิ้นมันจะมีหนังหนังแบบตามขอบแบบนี้นะครับ เราเอาเราเอามาจัดการเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ย คุณดูในกล้องนี้ขนาดไม่มีแสงนะ สีสวยมากเลยนะครับ ตะเข็บที่เขาเย็บตะเข็บเหมือนเป๊ะ เนี่ยครับ ตะเข็บเหมือนหมดเลย วิธีการเย็บแบบนี้ใช่ไหมพี่ เขาจะค่อยๆเย็บตามตะเข็บนะครับ อี พี นี้จะได้รู้ว่าจริงๆการทำ รถหนึ่งคันเราไม่ได้แค่สักจะทำนะ ทำให้ละเนียนต้องเนียนแบบนี้นะครับ เนี่ยคุณคิดว่าเบาะตรงนี้มันมีกี่ชิ้นนะครับ เราเอามาเนี่ยทำแบบให้เหมือนเป๊ะ เนี่ยทีนตะเข็บเนี่ยเขาทำเหมือนเดินเหมือนเหมือนเป๊ะเลยนะครับ วิธีการนะครับ อันนี้คือหนังเดิมนะ ตัวหุ้มเดิมนะครับ เราก็จะยึดจากตัวหุ้มเดิมนะครับ เราใช้โครงใหม่ นะครับ เนี่ยอยากให้เห็นนะครับตะเข็บ ทุกอย่างก็ทำมาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นออกมามันจะเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ อันไหนชิ้นเดิมใช้ได้เราพยายามใช้ชิ้นเดิมนะครับ เนื่องจากว่าทำให้มัน กลับสู่ภาพเดิมมากที่สุดนะฮะ เราให้ดูอันนี้ของเดิมนะ มันมี detail ของเขาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีโครงแบบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดจัดการตัดใหม่ แล้วก็เอามาใส่นะครับ นี่คือโครงเดิมนะ คือผ้าข้างในมันหมดอายุหมดแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการ ตัดโครงนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย นี่คืออุปกรณ์อะไหล่นะครับ เนี่ยโฟมนี่โฟมของเดิมนะ จริงๆโฟมของเดิมก็ถือว่าเนี่ยคุณดูว่าโฟม บี เอ็ม นะครับ มันเขียน ทำทุกอย่างไว้ โฟมทุกอย่างคงสภาพเดิมอยู่ แต่แค่หนังมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเบาะเสร็จแล้วนะครับ นี่สวยงามมาก เบาะเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ชิ้นทุกอย่างนะเราจัดการพ่นให้ใหม่หมดนะครับ ถ้า fully restore เราจะพ่นแบบนี้เลย นี่ คุณดูเนี่ยแสงสวยๆนะครับ เนี่ยพ่นหมดพ่นหมดทุกอย่าง เขาจัดการพ่นทุกชิ้นนะครับ หรือเอามาซ่อมประกอบก่อน นะ อันไหนที่เขาซ่อมได้เขาจัดการซ่อมหมดเลยนะครับ เราจัดการ อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าการ restore นะครับ อันนี้แค่เบาะนะ ให้ดูก่อนนะครับ ทุกชิ้น นะครับ เบาะอันนี้อย่างที่เห็นนะครับ before เนี่ยเราจะการทำสีเย็บทุกอย่างใหม่นะครับ เป็นเบาะ เอาง่ายๆคือเบาะใหม่เลย นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ช่างประกอบอยู่นะครับ ของใหม่ พอใหม่ปุ๊บประกอบมาสวยมาก สวยเลยครับ เขารื้อมาทำสีใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ใหม่ อุปกรณ์ทุกอย่าง จัดการ restore ใหม่นะครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับพลาสติก ทำสีใหม่แล้วสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ หัวนะครับนี่ หนังทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มตา M อันนี้เป็นหนังเดิมๆนะครับ เรากลับมา ซ่อม restore ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอดู ใส่ประกอบก่อนนะครับเขากำลังจะประกอบ อุปกรณ์ยึดต่างๆ ถ้าต้องการ restore แบบนี้นะครับ เราจัดการทำให้ได้หมดเลยทั้งคันนะครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มาที่ แอท KNOW Name ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลย เรามีบริการรับ restore รถนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ เกี่ยวกับการทำภายในนะครับ ครบวงจรนะครับ เบาะสีนี้นะครับ มันเป็นสีพิเศษนะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างมันหายากนะครับ เราเลยทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ สามารถ พูดคุยกับเราได้นะครับ add ไลน์มาเลยนะครับ สี Laguna Sea Blue นะครับ แต่ชุดนี้จะเป็นของรถ เอ็ม สาม Coupe นะครับ ชุดนี้จะเป็นของ เอ็ม สาม E Cabriolet นะครับ เปิดประทุนนะ จริงๆข้างล่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันจากโครงข้างบนนะครับ เบาะ Cabriolet กับเบาะคูเป้จะต่างกันนะครับ ดังนั้นหายากมากเลยผมบอกเลยนะ อันนี้เรายังไม่ได้ restore นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เขาประกอบเสร็จแล้วนะ อุปกรณ์ทั้งหมดนี่ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำสีเพิ่มได้นะครับ นี่คือการ restore คุณดูปุ่มนะครับ ปุ่มทั้งหมดใหม่อย่างนี้หมดเลยนะครับ หนังใหม่ทั้งหมดนะ สวิตช์นะครับ สภาพโอเคเลย อันนี้เป็นหนัง Nappa ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค
หนังน้ำปลา
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ นะครับ มีสภาพหนังเนี่ยทำได้ทั้งหมดเลย เรารับทุกทุกหนังนะครับ คือรับ restore นะครับ แผงประตูนะครับ อะไรแตกหนังทุกอย่างเรารับทำหมดเลย ถ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าหุ้มหนังใหม่นะครับ ประมาณเท่าไหร่พี่
หุ้มหนังใหม่ถ้า
ทั้งคัน
ทั้งคันก็อยู่ที่สี่หมื่น
สี่ถึงห้าหมื่น
ต้นๆ ใช่ครับสี่ถึงห้าหมื่น
อ่าแล้วแต่พอดีอันนี้มันเป็นรถคูเป้นะครับ ก็คือใครสนใจเนี่ย add add KNOW Name ได้เลยนะครับ เนี่ยคุณดูหนัง คือต้องบอกงี้นะครับสำหรับคนที่เล่นรถเนี่ย ใครมีรถที่แบบเป็นรถเป็นรถหายากนะครับ อยากได้หนังแบบไหนเนี่ยสามารถสั่งทำได้ อันนี้คือบางนี่เราเป็นหนังฟอกใหม่หมดนะครับ แต่บางชิ้นก็จะเป็นหนังเดิม นะครับนี่ สวยมากนะ คืออยากให้มาดูสีตรงๆนะครับ วันนี้ฝนตก นะครับ ใครสนใจนะครับ รับ restore ทั้งหมดนะครับ แอท KNOW Name add ไลน์มาที่ แอท KNOW Name กับเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากให้เรา restore หรือซ่อมนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ จริงๆ คือโดยเฉพาะรถ บี เอ็ม นะ รถแปลกๆนะครับ จริงๆ อะไรเราเหลือบานนะครับ เนี่ยเตรียมไว้นะครับ ทั้ง เอ็ม สาม อี สามหก อี สี่หก นะครับเอ่อ Mitsubishi Evolution หรือรถญี่ปุ่นนะครับ รถยุโรปทุกรุ่นนะครับ เรารับซ่อมหมด ผมว่ามันยากตรงที่คุณหาอะไรนะครับ เราอาจจะเป็นคนที่หาเคยหาอะไรมาก่อน อาจจะหาอะไรได้ง่ายกว่าและถูกกว่านะครับ สนใจนะครับ โทรมาสอบถามบริการได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ เบื้องต้นนะครับ แอดรูปรายละเอียดที่อยากทำนะครับ แล้วก็นัดหมายกันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ เราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมโทรมาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย